สีสีเอ๋ยวันนี้เป็นวันดีฤกษ์ยามเยือน จึงได้เชิญบายศรีเคลื่อนสู่ขวัญท่าน ให้ร่มเย็น
ชุมชนบ้านนาสนาม อำเภอเขมราฐ มีจำนวนครัวเรือนเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ครัวเรือน แต่ชุมชนเล็กๆ แห่งนี้กลับมีภูมิปัญญาท้องถิ่นที่หลากหลาย ด้วยเป็นชุมชนที่ติดริมฝั่งแม่น้ำโขง เมื่อน้ำลด ฤดูแห่งการปลูกผักก็ได้เริ่มต้นขึ้น มองไปรอบๆจะเห็นผักสีเขียวขจีขึ้นเต็มริมตลิ่ง พื้นที่หลังบ้านที่ว่างเปล่าก็เติมเต็มไปด้วยผักสวนครัว บ้างก็ปลูกไว้กินเอง บ้างก็แจกจ่ายให้เพื่อนบ้าน หรือยึดเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเอง
ว่าความเป็นมาเป็นนาตะลิ่งของตะพังของพอกะปลูกแต่ได้มาแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ปู่ปลูกมานี่ปลูกมานี่ตลอดชีพเอาเอาอันนี้เป็นหลักปลูกผัก เป็นหลักเฮ็ดทำกินอยู่นี่
ตอนสาย ๆ จะเห็นกลุ่มคุณยายมานั่งทอผ้า ได้ผ้าพันคอผืนงาม ขายเป็นสินค้าโอท็อปของหมู่บ้าน หลายชั่วโมงกว่าจะได้เป็นผ้าหนึ่งผืน
โทอยู่แต่กี้ก็โทพวกผ้าไหมผ้าหยังโทตลอดเนาะเพราะรุ่นแม่ของแม่ของยายนะมันก็โทมาแต่ว่าแม่ส่งนี่เลาสิเป็นคนโทแบบว่าเฮ็ดนำผู้เฒ่าเพิ่นหั้นนะแม่เพิ่นก็พาเฮ็ด
ในระหว่างการทอผ้า ก็มีการพูดคุย นั่งเม้าท์เรื่องสัพเพเหระ สนุกสนานสร้างความสัมพันธ์ในชุมชน แต่เมื่อความเจริญรุกล้ำเข้ามาในหลายรูปแบบ ทั้งอินเทอร์เน็ต แนวคิด ความเชื่อ และค่านิยม ทำให้ความสนใจหรือโอกาสในการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนรุ่นใหม่ลดน้อยลง
อยากให้มันมีไปเรื่อยๆนี่แหละให้คนลูกหลานแต่มันจักสิเป็นไปรึบ่เพราะรุ่นแม่เซาแล้วก็จักสิส่ำใดหั้นนะ
เพื่อให้เด็กบ้านนาสนามมีความรู้และทัศนคติที่ดีต่อภูมิปัญญาท้องถิ่น เราจึงมีการจัดเวทีกลางให้ปราชญ์ชุมชนได้มีโอกาสถ่ายทอด อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มโอกาสให้เด็กในชุมชนได้เรียนรู้และลงมือทำ
มันเป็นขีดคอ บ่ให้มันติด ขั้นจือสิพาไปอีกบทหนึ่ง
ตอนปั่นหลอดอ่ะขั้นตอนนี้เอิ้นว่าอย่างนะ ปั่นหลอด ปั่นหลอดใส่ ปาก ปาก เป็นบ่เป็นกสิสอนนะ
ปั่นหลอด
อร่อยดีค่ะ
สะระแหน่ถูกไหมคะ ถูกนะคะ ได้หนึ่งคะแนน ได้หนึ่งคะแนนนะคะ
ผักดีมีปะยศมีเวียดมีเอบี ซี ดี เอ เอ เอฟ ดี เอฟ กินผักเยอะๆนะคะ เย้